สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางฮานอยนะคะ ฮานอยนะคะ คลิปนี้รวมคลิปเลยนะคะ ทั้งสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีพื้นที่นะคะ ลงคลิปอีกหลายๆคลิปเลยนะคะ เพราะว่าลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยนะคะ มาชนกันนะคะ เราก็ต้องเก็บตกรัฐบาลไทยด้วยนะคะ มีสูตรไหนยังไม่ได้ลงสูตรไหนยังไม่ได้วิเคราะห์นะคะ รวมทั้งลาวพัฒนานะคะ หัวหมุนกันเลยทีนี้นะคะ เพราะว่าวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ลาวพัฒนานะคะ ชนกันกับรัฐบาลไทยนะคะตอนบ่ายนะคะ บ่าย4 โมงเย็นนะคะ ก็ลุ้นนะคะ ลุ้นรัฐบาลไทยเนาะรวยไทยแล้วก็ตอน2 ทุ่มนะคะ ก็ไปรวยรัฐบาลลาวนะคะ เอามาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ นี่คือคำเตือนของทางช่องเนาะเอามาดูกันเลยนะคะ ของหลานนะคะ ก็แตก3ตัวนะคะ โอ้ทำไมแนวทางมันชอบตามตูดจังเลยนะคะโหแล้วออกแบบ ออกตัวเจาะตัวเน้นทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้ง32ทั้ง30ทั้ง62ใช่ไหมคะเมื่อวานเนี่ย โอ้ทั้ง37นะคะ เป็นตัวเน้นทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนน่าเสียดายมากๆเลยนะคะอ้าวพอดีนางก็ให้ตัวเดิมนะคะ นางให้ตัวเดิมแอดก็เลยอัดคลิปในนี้เลยนะคะ อัดคลิปรวมกันไปเลยนะคะ ทั้งของแอดแล้วก็ของหลานนะคะ นางให้ตัวเดิมนะคะ ให้ตัวนี้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวเปิดหน้าใหม่ให้นะคะ เพราะว่า มันตามตูดนะคะ มันตามตูดนะคะโอ้ปวดหัวกับฮานอยค่ะ ตั้งแต่หลังตองนะคะ ตั้งแต่หลังตองก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะ มันแบบไม่ปังอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกคนโอ้ของแอดกับลากเดือดคือกันเลย <laughs> โอ้ไปยากค่ะจ้ะเอาลองดูเด้อจ้ะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะหวยย้อนเดี๋ยวนี้หวยย้อนไปย้อนมานะคะ โอ้ไอคนตามก็ไม่ไหวแล้วนะคะ มันแบบย้อนโอ้ยแล้วแต่ทิศแล้วแต่ทางมันสิไปเนาะ เปิดมาอย่างสูงนะคะ เปิดมาอย่างดีอย่างสวยงามนะคะ แล้วก็ตอนปลายก็ออกอะไรก็ไม่รู้นะคะจักเป็นหยัง เดี๋ยวแต่สิออกไปเนาะโอ้ปวดหัว จริงนะตั้งแต่หลังตองมาแอดสังเกตเอ้ยสังเกตนะคะ สังเกตฮานอยนะคะโอ้กินยากเลย คนเห็นแนวทางกับปวดหัวเลย เลขหมุนคือลูกค้างนี่ค่ะ มันย้อนค่ะ แนวทางมันย้อนพอเราให้แนวทางตัวเดิมนะคะ มันดันไม่มาทีนี้นะคะ พอเราให้แนวทางตัวใหม่ มันดันย้อนมาแนวทางตัวเดิมนะคะ ทุกคนสังเกตเด้อวันนี้นางก็เลยให้ตัวเดิมนะคะ ลองพินิจพิจารณากันดูก่อนนะคะหวยก็ย้อนแล้วคนก็เลยย้อนหวยนะคะนี่นะคะ มันก็ไม่ผิดคาดจากที่เราคิดไว้นะคะ มันมาจริง ๆนะคะ มันมาจริงๆเนาะนี่นะคะ มันมา โอ้เสียดายที่นางไม่ได้จับ 958เนาะทุกคนเนาะนี่นะคะ มันมาจริง ๆนะคะ มันไปรัฐบาลลาวจริงๆเนาะไปลาวอีหลีค่ะเอ็ดคิดอยู่เอ็ดก็ว่าไปแน่เลยวะคิดในใจเนาะเอ็ดก็คิดในใจ ก็เลยว่ามันต้องมาแน่ๆเลยอี58เนี่ย959แต่ว่าแต่97นี่เนาะ97ก็สวยงามพระราม8คักจ้ะ อ่ะดีใจกับท่านที่ได้กันไหมเนาะนะคะตำลาวนะคะ FC หลานดีใจด้วยนะคะ จึ้งมากเลยนะคะ4ตัวนะคะ เอา4ตัวไปวินโหลดแล้วบนล่างเนาะว้ายจึ้งมากเลยนะคะ สูตรนี้นะคะวายงวดหน้าคือเป็นตะคือแท้ค่ะ ใส่คักๆไป <laughs> หยอกหยอกหยอกเอานี่นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ412นะคะ3ตัวด้วยนะคะ แตกนะคะ แต่ว่าไปแตกนะคะ สามัคคีอีกแล้วนะคะ ไปแตกสามัคคีนะคะ นี่ก็เข้าไปนะคะ เน้นๆเลยนะคะ ก็ดีใจได้แล้วถอยเลยนะคะฮานอยช่วงนี้นะคะ ได้แล้ว ปัดมือใส่เจ้ามือเลยค่ะ เพราะว่าไปต่อยากค่ะ ไปต่อยากเลยนะคะ3ตัวนี้ใครไปบ้างเนาะสามัคคีนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ ของแนวทางวันที่ไอ้นี่นะคะ เอาอันนี้ก็ของแอดนะคะ ของแอดก็นำตั้งแต่61มันก็บ่มาเฮ้ยว่าแล้วนะคะ23ต้องมาแอดก็นี่นะคะแอดก็ทำอันนี้ให้นะคะ นี่ทำขีดขีดให้นะคะอันนี้แนวทางแอดนะคะหวยแนวทางแอดกับปังเด้อแอดเจาะเข้าตั้งเยอะเด้อทั้งปกติทั้งพัฒนาทั้ง VIP นะคะ ปกติเด้งดึงดังดึงดังดึงดังเลยนะคะ แต่เสียดายนะคะ เสียดาย หน่อยแยกนะคะหน่อยแยกมาตายหน่อยปกติ ผิดปกติจริงๆนะแอดชอบเรียกมันหน่อยผิดปกตินี่ของร้านนะคะ5นะคะ เม็ดเดียว925นะคะ925ก็คือตัวเด่นนะคะ259 295 58นะคะ925 924 195 825นะคะ อันนี้คือตัวเจาะตัวเน้นนะคะ ทั้ง2ตัว3ตัวนะคะ วินนะคะ259 8145นะคะ51 54 12 24นะคะ815 547 812นะคะ241นะคะ ทุกคนตัวเจาะตัวเน้นนะคะ3ตัวที่วงกลมเลยนะคะ ก็คือ51 54นะคะ815 547นะคะ ทุกคนแถมนะคะ28 284นะคะ98 94 98นะคะ911 914นะคะ94 994นะคะให้มันหูกันไปนะคะ โอ้ย14นี่ก็สวย145นี่ก็สวยนะคะ ทุกคนในวินนะคะนี่145กอดข้อกันมาเลยเนาะ นี่วันที่15มันก็จะออก15แล้วค่ะ155จริงๆบ่โอ้ยมันยิ่งออกมั่วตัวอยู่นะคะ ทุกคนนี่เอาพิจารณากันดูด้วยสิไปหน่อยใดสิมาแนวใดนะคะอันนี้ของร้านผ่านไปแล้วนะคะ มาดูของแอดนะคะ ข่อยสิตั้งเจ้าของเป็นเจ้าแม่แล้ว เอานี่นะคะ หลักร้อยก็เข้าฉ่ำๆเลยนะคะ เอาข่อยสิเป็นเจ้าแม่หลักร้อยเลยเด้ ให้ฮอดหาหลักร้อยฮานอยพุ้นเฮ้ย โอ้ เสียดายนะคะ ที่จับไม่ได้ 130 นะคะ 130 ทุกคน โอ้ย 32 ฉ่ำเลยเนาะ 32 นะคะ 130 แอดจับไม่ได้ทุกคน โอ้ย แต่เสียดายเลย 132 โอ้ย มันมา 2 3 4 เด้อ นี่มันเดิน 2 3 4 นะคะ โอ้ย ถ้าแอดเอาสลับนะคะ เอา 2 3 4 ขึ้นนี่ สายรูดนี่ปังเลย เด้งตลอดเลยนะคะ นี่ 2 3 4 นี่ โอ้ย เสียดายค่ะ เอานะคะ ไม่มีอะไรย้อนกลับไปได้นะคะ ก็ได้ตามนี้นะคะ อันนี้ก็ปกตินะคะ VIP นะคะ ปกติก็ 03 อ้าว ได้หน่วยหลักๆที่ทุกคนไปเนาะ สองหน่วย ขอให้ได้อีกนะคะ ขอให้ได้อีกนะคะ แอดสิเป็นเจ้าแม่แทนแล้ว <laughs> แอดสิขึ้นแท่นเจ้าแม่แล้วค่ะ เอามาดูกันเลยนะคะ มันคือมีแต่ 58 เถอะละ แอดคือบ่มีค่ะ เอาดูสิ จับอันนี้ได้แต่ 58 นะคะ แอดก็แล้วแต่อารมณ์สิเฮ็ดไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้ชอบส่วนตัวนะคะ ไม่มีในสูตรค่ะ ไม่มีในสูตรนะคะ แต่ชอบค่ะ ชอบเลขบ้านนะคะ ทุกคน เลขบ้าน ห่วย บ่จัก ออกเลขรถแล้วก็มาออกเลขบ้านเนาะ ว้าว คือเลิศแท้วะ บาดต่อไปก็สิเลขบ้าน เอานี่นะคะ เด่นนะคะ ทุกคน เด่น 012 นะคะ 07 08 09 17 18 19 นะคะ 27 28 29 กิ๊กกระชูนะคะ 12 นะคะ ขึ้นมาเลยนะคะ 12 มาจากตรงนี้นะคะ 01 02 นะคะ ตัวกันนะคะ 98 97 นี่กันไว้หมดแล้วนะคะ นี่สากกะเบือยันเรือรบนะคะ ช่องของแอดนะคะ สูตรของแอดนี่แล้วแต่อารมณ์นะคะ แล้วแต่อารมณ์เจ้าของช่องนี่นะคะ กลับหงกลับหัวให้หมดนะคะ นับไปนับมาอีเศร้าปืนพุ้นค่ะ 028 นะคะ 1796 นะคะ 012 019 082 089 นะคะ 712 719 782 789 นะคะ อันนี้ชอบส่วนตัวนะคะ ชอบส่วนตัว 9363 นะคะ 9363 เนาะนี่เนาะ 736 739 นะคะ ว้าย ข่อยมักเคย มักหลายค่ะ มักหลาย เอามาแบ่งหมู่นำค่ะ เอานี่นะคะ หลักลงหลักร้อยก็ว่ากันไปนะคะ 2 3 4 นะคะ หลักร้อย มีแต่ 58 เธอเฮ้ย แอดไม่ได้จับ 58 เด้อ ไม่เป็นไร หลานมีอยู่นะคะ โอ้ เดี๋ยวเราเพิ่มเอา <laughs> มีแต่ 58 ฮานอยกิจ 58 นะคะ ฮานอยพิเศษ 03 ปกติ 58 VIP 58 นะคะ มันสิมีมาบ่เนาะ กาชาดสุด 81 นะคะ สามัคคี 03 นะคะ พัฒนา 36 อ่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ เตรียมรับแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยแล้วก็ โอ้ ลาวพัฒนา ว่าผิด ลาวพัฒนานะคะ แล้วก็จะสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีสูตรที่ลืมลงค่ะ แล้วก็วิเคราะห์รัฐบาล ลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยววิเคราะห์ให้ดูนะคะ ทุกคน เป็นจังใด โค้งสุดท้ายนะคะ เราก็จะเก็บตกโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ทุกคน ทีเด็ด ทีเด็ด เด็ด เด็ด เจ๋งเจ๋ง มีตัวเด็ดมาให้ดูนะคะ ลืมลง หลายๆสูตรเนาะ เอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดู สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เตรียมรับแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาฉ่ำๆเลยนะคะ แนวทางส่งตรงมาแล้วนะคะ จาก LA <laughs> สวัสดีค่ะ